สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหนูนัทนะคะถ้วยแกงออนไลน์นะ ก็วันนี้หนูนัทมี 3 สิ่งนะคะ มาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะ ก็คือ 3 สิ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นแผนที่เป็น พลังในการดำเนินชีวิต ต้องใช้คำนี้เลยทีเดียวเนาะเพราะว่าทุกคนนะคะก็จะมีเรื่องราวเข้ามาทำให้ มีโจทย์ในชีวิตนะคะทำให้เราต้องแก้ไปเรื่อยๆ แต่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนอ่ะจะใช้ตัวไหนเป็นตัว เริ่มต้นประมาณนี้สำหรับหนูนัทนะคะ จะมีพลังอยู่ 3 พลัง ที่หนูนัทจะพยายามไม่ทำให้มัน drop ลงเนาะส่วนแรกคือพลังใจนะคะ พลังใจ เวลาที่เราเจอโจทย์ยากๆในชีวิต สำคัญอยู่ที่ใจเลย ใจเราจะเอาหรือเปล่า ใจเราจะไปไหมประมาณนี้ค่ะ มันใช่สิ่งที่ใจเราต้องการไหม อันนี้คือสำคัญเลย ถ้าใจบอกว่าใช่ไป เราจะเจอทางออกของปัญหานั่นเองเนาะใจต้องเต็มที่พลังใจอยู่ที่ไหนล่ะ แต่ละคนจะมีแหล่งพลังใจที่ไม่เหมือนกันเนาะ แหล่งพลังใจของนั้นคือเป้าหมายในชีวิตนะคะ ทุกคนต้องมีเป้าหมายก็คือ จุดบนยอดเขาอะธงบนยอดเขาของชีวิตเราอะคืออะไร ประมาณนี้เราก็ปักอยู่ตรงนั้นเลย โดยที่ เขาเรียกอะไร โดยที่ใจเราไม่ drop อะคำว่าใจเราไม่ drop คือใจเรายังสดชื่นอยู่เสมอ บางทีอาจจะต้องหาเปลี่ยนมุมใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้ตัวเองแบบมีพลังใจที่ดีขึ้น ประมาณนี้ แล้วก็ key สำคัญของหนูนัทก็คือใจเราอ่ะจะเป็นนาย ใจเราเป็นนายของทุกเรื่อง ใจเราจะเป็นนายของทุกเรื่อง ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความสำคัญเราให้ใจกับตรงไหนประมาณนั้น ถ้าเราให้ใจแล้วเรื่องอื่นไม่สำคัญเลย ที่ผ่านมาเอาจริงๆนะคะไม่เคยมองว่าเงินเดือนเท่าไหร่ ไม่เคยมองว่า ฉันได้ขั้นอะไร อันนี้คือก่อนที่หนูนะจะออกจากราชการนะ ก่อนที่หนูนะจะออกมารับ ก่อนที่หนูนะจะมาทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ ก็คือไม่เคยมองว่า ปีนี้ฉันเงินเดือนเท่าไหร่ ฉันขึ้นเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เคยสนใจไม่บางครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ฉันเงินเดือนเท่าไหร่ อะคือจริงๆพอให้ใจไปแล้วไม่เคยคิดถึงอะไรเลยคิดถึงแค่เป้าหมายว่าฉันจะทำอะไรเพื่ออะไรเท่านั้น เนาะอันนี้คือใจเป็นนายนะคะ ใจอยู่ที่ใจเลยอยู่ที่ใจไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรให้ใจเป็นสำคัญใจคือยอดธงของชีวิตนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆเผยออกมาเองว่าคุณจะต้องทำยังไงนะคะ โดยที่ใจเนี่ยพอใจเป็นนายเราก็ต้องมีบ่าวถูกปะกายเป็นบ่าว ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว พลังใจนะคะ พลังที่สองคือพลังใจ พลังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อยกว่าพลังกายเลย เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ พลังกายคุณ drop พลังกายคุณไม่มีแรงกายแล้วคุณเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นถามว่าคุณจะเอา สังขารเราอะค่ะ เอาเครื่องเขาเรียกอะไรใจมันก็เหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในถูกปะแล้วก็กายก็คือสิ่งที่พาไปทำนู่นนี่นั่นเพื่อให้มันสำเร็จตรงนี้ค่ะถ้าเราไม่มีพลังกายที่ดีถามว่าเราจะสำเร็จได้ไหมอะเราจะไปถึงเป้าหมายที่ใจ ธงของใจที่ตั้งไว้ข้างบนเขานั่นนะบนยอดเขาตรงนั้นนะที่คุณจะต้องไปถ้าเกิดคุณไม่มีสังขารที่แข็งแรงพอนะก็คือกายของเราที่ไม่แข็งแรงพอเราจะไปถึงตรงนั้นได้ไหมโน่ไม่สามารถไปได้ใช่ป่ะมันไม่สามารถไปได้หรอกเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ต้องควบคู่กันโดยมีพลังที่3เป็นตัวเชื่อม พลังที่3นี้คือพลังสมอง นะคะ ทุกคนเชื่อว่าเมื่อเวลาหนึ่งเมื่อระยะหนึ่งสมองเราจะเปลี่ยนไป บอกเลยว่าใช่นะคะแต่ว่าสิ่งที่จะเซฟสมองได้ดี มันมีอยู่นะมันมีอยู่การทำสิ่งใหม่ๆการเจอโจทย์ใหม่ๆตรงนี้ค่ะเป็นการฝึกสมองเนาะฝึกสมองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเชื่อมตัวใจ เชื่อมใจเชื่อมกายเชื่อมสมองไว้ด้วยกันคือ สมาธิ นะคะอีกอย่างนึง เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของชาวพุทธนะที่เรามีเรื่องของการนั่งสมาธิมาเกี่ยว เขาเรียกนะจริงๆสมาธิเนี่ยเป็นคีย์สำคัญมากเลยคุณลองกลับไปดูคนที่สำเร็จอะค่ะ คนที่สำเร็จทุกคนจะมีจุดนี้ นะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องของการนั่งสมาธิอาจจะไม่ใช่เรื่องของ อะไรก็แล้วแต่ที่ดิ่งเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่โมเมนต์นี้นะแต่ทุกคนจะมีพื้นที่ ที่อยู่กับตัวเองอะค่ะ อันนี้คือทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จเนาะจะมีมุมที่เขาอยู่กับตัวเอง ตรงนี้ค่ะเป็นการสื่อระหว่าง กายใจสมองเป็นการเชื่อมสามพลังนี้เข้าด้วยกันนะคะ เนาะแล้วมันก็จะ เขาใช้คำว่าอะไรชีวิตเราก็จะเบ่งบานนะคะต่อให้เราเจอโจทย์ที่มันยากแค่ไหนอะ เราก็สามารถผ่านมันไปได้ นะก็อยากให้ แชร์ว่าอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ปัจจุบันนี้หนูนัทก็มีโจทย์ชีวิตของนัทเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือเรามาแลกเปลี่ยนกัน นะคะแล้วก็ธงของนัท ก็อยู่บนเขาสูงด้วยเพราะหนูนัทมาเปลี่ยนชีวิตตอนอายุ40กว่าแล้ว เนาะแต่ว่าก็ไม่คิดเสียใจนะเพราะว่าทุกคน ทุกๆช่วงเวลาค่ะเราจะมีโจทย์ของชีวิตเราเสมอแต่โจทย์นั้นอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะยากขึ้นอาจจะไม่ยากแล้วอะไรเงี้ยค่ะนะทุกๆอาชีพทุกๆเวลาทุกๆช่วงเวลามีหมด เพราะว่าจริงๆแล้วโจทย์ของชีวิตอ่ะมันคือสีสันของชีวิตค่ะ เนาะมันคือสีสันของชีวิต แล้วก็มันคืออีกตัว เขาเรียกนะอีกตัวคัดกรองหนึ่งด้วยเหมือนกันว่าเรา ให้ค่ากับสิ่งที่เราเลือกแค่ไหน ประมาณนี้ค่ะ เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันเรื่อยๆนะคะนะส่วนงานของหนูนัทเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวเนาะก็จะเป็นงานที่ไปเสริมเรื่องของพลังกายนะคะนะเป็นเรื่องของพลังกายที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นหนูนะชอบเรื่องสมุนไพรนะสมุนไพรและเครื่องเทศเป็นของดั้งเดิมที่อยู่คู่กับเราตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเราเนาะจะบอกว่าถ้าเกิด ไม่มีพืชสมุนไพรที่ดีงาม คงจะไม่มีเราในทุกวันนี้ถูกป่ะคะเพราะว่าบรรพบุรุษเราคงจะล้มหายตายจากไปนานแล้วถูกไหม คงจะไม่มีเผ่าพันธุ์มนุษย์ มาอยู่จนทุกวันนี้ค่ะ หนูนัทก็เลยคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติให้มาที่ดีมากเนาะแล้วก็ คือคุณลองกลับไปดูพืชสมุนไพรแต่ละตัวค่ะ ว่า คุณประโยชน์เขาเยอะแยะมากมาย ซึ่งถามว่า ช่วยหลายเรื่องจริงๆช่วยหลายเรื่องมากเลยโดยเฉพาะเรื่องของ ระบบไหลเวียนร่างกายระบบไหลเวียนเลือดนะคะลองกลับไปดู มันมีหลายตัวมากเลยเดี๋ยวหนูนะจะค่อยๆทยอย เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เรื่องของพลังกายที่ดีคือเรื่องของการออกกำลังกาย นะคะวันนี้คุณจะออกมากออกน้อยแต่ขอให้คุณได้เริ่มนะคะวันหนึ่งไม่ต้องเยอะหรอกประมาณ25นาที30นาที นะ จะออกด้วยอะไรตอนนี้มีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย นะคะนะตรงนี้ก็ฝากไว้นะเป็นห่วงนะคะนะพลังกายพลังใจพลังสมองนะคะจะควบคู่กันได้ดีงามเพื่อให้ ไปสู่ยอดธงของเป้าหมายชีวิตเรา นะฝากนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ